ใช้เวลาก่อเหตุแค่สองนาทีเท่านั้นเองนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งล่าคนร้ายที่บุกเดี่ยวใช้ปืนจี้ชิงทองห้างทองกลางเมืองหาดใหญ่สงขลาเนี่ยนะครับกวาดทองไปสี่ถาดหนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาทมูลค่ากว่าเก้าล้านบาทแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งหนีลอยนวลดูภาพกันก่อนเลยครับ
ค่ะ
นี่ครับในภาพวงจรปิดนะครับห้างทองแห่งหนึ่งที่ตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ เห็นผู้ชายอายุประมาณห้าสิบปีใส่เสื้อสีน้ำเงินนี่ครับตอนนั้นเนี่ยนะฮะก็พนักงานของร้านก็วิ่งแตกฮือออกไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็เขาเข้าไป ด้านในแล้วก็กวาดเอาทองไปนะครับ นี่ครับตอนนั้นบุกเดี่ยวเข้ามาในร้านที่มีแต่พนักงานผู้หญิงนะครับแล้วก็ใช้ปืน เหมือนกับขู่ชิงทองเนี่ยนะครับก่อนที่จะคว้าเก้าอี้เอาไปคั่นไว้ประตูร้านจากนั้นก็เดินไปเปิดตู้ทองรูปพรรณแล้วก็ใช้มือรวบสร้อยทองคำเนี่ยนะครับสี่ถาดใส่กระเป๋าสะพายท่ามกลางพนักงานก็ตกอกตกใจกันเนี่ยนะครับบางคนหนีออกจากร้านเนี่ยนะฮะนี่ฮะ น้องคนนี้เขาก็พยายามที่จะติดตามแล้วก็ตอนนั้นมีการยกมือไหว้แล้วก็รีบวิ่งขอความช่วยเหลือคนด้านนอกเนี่ยนะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมฮะ โอ้โห นี่ครับชายเนี่ยค่อนข้างมีอายุนะฮะ แล้วก็ใส่เสื้อสีน้ำเงินตัดดำกางเกงขายาวสีขาวใส่หมวกแก๊ปนะครับแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยสีดำด้วยเนี่ยนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ Honda Dream สีแดงทะเบียนยะลาครับซึ่งจอดห่างจากร้านประมาณยี่สิบเมตรหนีลอยนวลใช้เวลาก่อเหตุเพียงแค่สองนาทีเท่านั้น ในบางช่วงบางตอนของคลิปจะเห็นได้ว่าน้องพนักงานของร้านเนี่ยมียกมือไหว้ร้องขอชีวิตด้วยเนี่ยนะฮะ เจ้าของห้างทองเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุพนักงานเนี่ยบอกให้ผู้ชายคนนั้นซึ่งก็เป็นคนร้ายเนี่ยนะครับคือตอนนั้นคิดว่าเป็นลูกค้า ถอดหมวกแก๊ปออกตามกฎของทางร้านครับแต่ปรากฏเขากลับใช้ปืนขู่ทีนี้ทำให้พนักงานที่อยู่หลังเคาน์เตอร์ก็วิ่งเข้าไปด้านหลังทันทีแล้วก็กดสัญญาณเตือนภัยนะครับ ตรวจสอบความเสียหายเบื้องต้นครับสร้อยคอทองคำถูกชิงไปทั้งหมดน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาทมีสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทยี่สิบเอ็ดเส้นก็รวมยี่สิบเอ็ดบาทนะครับ มีสร้อยข้อมือครับซึ่งเป็นทองคำหนักสองบาทสามสิบเส้นรวมหกสิบบาท แล้วก็ยังมีสร้อยคอทองคำหนักสองบาทยี่สิบเส้นรวมสี่สิบบาทสร้อยข้อมือทองคำหนักสามบาทยี่สิบเอ็ดเส้นรวมหกสิบสามบาทรวมมูลค่าแล้ว เก้าล้านบาทครับคุณผู้ชมฮะ
เขาใส่หมวกแก๊ปแต่ทีนี้เนี่ยทาง ทางร้านเนี่ยก็เลยบอกว่าให้เขาถอดหมวกเพราะว่าห้ามใส่หมวกเขาก็โชว์ปืนเลย พอโชว์ปืนทีนี้ลูกน้องแต่ละคนก็วิ่งเข้าไปหลังร้านหมด
อืม
พอเข้าไปหลังร้านก็เปิดไซเรน
ครับ
แล้วก็เขาเขาก็เดินเข้าไปด้านข้างเนี่ยครับเดินเข้าไปธรรมดาธรรมดาเนี่ยแล้วก็เปิดตู้แล้วก็กวาดเลย
อืม อืมเขามาคนเดียวครับพี่
มาคนเดียวครับ
อาอายุเยอะยังเฮีย
ประมาณห้าสิบกว่า
ห้าสิบกว่าเขาได้ได้ไปเยอะไหมครับเฮีย
ได้ไปร้อยกว่าบาท
อืมนะจังหวะนั้นเนี่ยนะฮะถ้าดูจากวงจรปิดเนี่ยนะครับเหมือนว่าคนร้ายก็รู้นะว่าถ้าปล่อยประตูปิดไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะถูกขังอ่ะ
ค่ะ
โอ้นะนะฮะนี่ฮะตอนเปิดมาจริงๆประตูก็จะปิดแล้วนะก็พยายามเอาเก้าอี้เนี่ยนะครับมาคั่นไว้นะฮะแล้วก็นี่ครับตอนเดินเข้าไปจริงๆน้องพนักงานผู้หญิงตอนนั้นเขาก็ตกตกใจนะเหมือนแต่เขาก็เหมือนกึ่งใจดีสู้เสือด้วยเนี่ยนะฮะพอแอบดูแล้วมาเจอคนร้ายทีนี้ก็ยกมือไหว้ด้วยนะฮะถึงขนาดที่ยกมือไหว้ด้วยเนี่ยนะฮะ นี่ฮะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมีการกดสัญญาณแจ้งเตือนแล้วเนี่ยนะครับเรื่องนี้ครับวงจรปิดตอนนี้อยู่ในมือของเจ้าหน้าที่แล้วกำลังเร่งตรวจสอบตามถนนโดยรอบจุดเกิดเหตุเพื่อแกะรอยนะฮะจนกระทั่งคุณผู้ชมฮะไปพบรถของคนร้ายที่ตรงกับทะเบียนในกล้องวงจรปิดจอดทิ้งไว้ไหนรู้ไหม ห่างจากร้านทองประมาณหนึ่งกิโลเมตรข้างต้นไม้อยู่ที่ซอยแสงสีตัดกับซอยทิพรัตน์ครับ นี่ครับ มอเตอร์ไซคันนี้นะฮะจากการสอบถามชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นให้ข้อมูลว่าเห็นคนมาจอดรถครับแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่หลังบ้านแล้วก็เดินออกจากซอยไปที่ตลาดกิมหยงก็ไม่ทราบว่าก่อเหตุชิงทองมานะฮะแต่เห็นว่าคนร้ายเนี่ยเปลี่ยนจากกางเกงขายาวเป็นขาสามส่วนแทนนะครับ นี่ฮะดูเหมือนจะเตรียมการมาด้วยเนี่ยนะครับพอไปตรวจสอบรายชื่อผู้ครอบครองรถมอเตอร์ไซค์ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุพบว่าเป็นของบริษัทแห่งหนึ่งที่ตำบลบันนังสตาอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาครับตอนนี้ตำรวจประสานขอข้อมูลว่ามีการขายต่อให้ใครหรือเปล่าหรือว่ามีใครเอาไปใช้หรือเปล่าเนี่ยนะครับก็คาดว่าถ้าได้เบาะแสก็น่าจะติดตามตัวคนร้ายได้เร็วขึ้นครับ
ค่ะ